ประวัติมุกดา นรินทร์รักษ์กับ 8 เรื่องราวที่น่าสนใจของนางเอกสาวสุดฮอตคนนี้ ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของวิกหมอชิตเต็มตัวแล้วสำหรับมุกดา นรินทร์รักษ์สาวหน้าสวยตากลมโตดีกรีเจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ 2011 ซึ่งเธอได้ฝากผลงานละครไว้หลายเรื่อง ทั้งขมิ้นกับปูน มัสยา พันธการรัก นางทิพย์และก็ฮอตสุดๆจากละครบู๊ทุบเรตติ้งเรื่องมัทุรสโลกันทางช่อง 7 HD รับบทเป็นหม่อมหลวงเพชรน้ำผึ้งประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหุ่นแซ่บไม้ภัทรเดช 8 เรื่องราวที่น่าสนใจมุกดา นรินทร์รักษ์ เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงมุกดา นรินทร์รักษ์ ชื่อเล่นมุก เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2539 เกิดที่จังหวัดระนอง ประเทศไทย มีพี่น้องทั้งหมด 5 คน โดยเธอเป็นลูกคนที่ 5 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร อาชีพนักแสดงนางแบบ สังกัดช่อง 7 HD ตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน เรื่องที่ 2 ด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารเชิงกลยุทธ์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เรื่องที่ 3 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ มุกดา นรินทร์รักษ์เข้าสู่วงการด้วยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2011 และก็ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ และนอกจากนี้ยังมีความสามารถทางด้านการเต้น โดยเคยเข้าร่วมประกวด To Be Number One Idol 2012 Dance Team หลังจากนั้นมีโอกาสร่วมเดินแบบในงานโตเกียวรันเวย์ 2013 และได้ถ่ายแบบให้กับนิตยสารเรของประเทศญี่ปุ่น โดยตอนที่เธอนั้นอยู่ที่ญี่ปุ่น เธอจะใช้ชื่อว่านรินทร์เพราะว่าคนญี่ปุ่นเรียกชื่อมุกกันไม่ค่อยได้ จึงได้ใช้นามสกุลมาเรียกแทน เรื่องที่ 4 มุกดาคนนี้แหละที่เขาว่ากันว่าจะมาแทนสาวใหม่ดาวิกา เขาว่ากันว่ามุกดา นรินทร์รักษ์นางเอกสาวสุดฮอตคนนี้แหละที่เขาว่ากันว่าจะมาแทนที่สาวใหม่ดาวิกาที่ไม่ต่อสัญญากับทางช่อง ซึ่งจะมาแทนที่ได้จริงหรือไม่นั้น เราอาจจะให้คำตอบไม่ได้ แต่ก็ถือว่ามุกดานั้นได้เริ่มนับหนึ่งในวงการนักแสดงกับบทบาทนางเอกได้อย่างดีเลยทีเดียว เรื่องที่ 5 ผลงานสร้างชื่อ หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงทางช่อง 7 ตั้งแต่ปี 2559 มุกดาก็มีผลงานการแสดงออกมามากมาย และเธอก็ได้แจ้งเกิดตั้งแต่ผลงานเรื่องแรกที่ได้แสดงเลยก็ว่าได้ โดยมีผลงานเด่นๆ ดังนี้ บทบาทปารมีจากเรื่องขมิ้นกับปูนปี 2559 บทบาทมัสยาจากเรื่องมัสยาปี 2560 บทบาทพระพายจากเรื่องพันธการรักปี 2561 บทบาทหม่อมหลวงเพชรน้ำผึ้งจากเรื่องมัทุรสโลกันปี 2562 บทบาทเฟื่องระดาจากเรื่องม่านบางใจปี 2563 บทบาทปารมิตาจากเรื่องโซเวรี่ปี 2553 เรื่องที่ 6 เป็นนางแบบประจำนิตยสารประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่มุกดาจะได้เซ็นสัญญากับทางช่อง 7 เธอเคยมีประสบการณ์การทำงานเป็นนางแบบแลกเปลี่ยนประจำนิตยสารเรฉบับญี่ปุ่นอยู่ประมาณปีครึ่ง จึงได้ประสบการณ์การทำงานกับคนต่างชาติ และได้เรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองเมื่อไม่ได้อยู่กับครอบครัว เพราะเมื่อมุกดาไปทำงานที่ญี่ปุ่นจะต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว จัดระเบียบเวลาและฝึกภาษา ซึ่งถือว่าเป็นความพยายามที่เห็นผล เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนก้าวมาเป็นนางเอกสุดฮอตในทุกวันนี้ เรื่องที่ 7 ผลงานละครทั้งหมด ปี 2559 ขมิ้นกับปูน ปี 2560 มัสยา ปี 2561 พันธการรัก นางทิพย์ ปี 2562 มัทุรสโลกัน ปี 2563 ม่านบางใจ โซเวรี่ และมีการวางตัวไว้ในละครเรื่องคู่แค้นแสนรัก เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เรื่องที่ 8 รางวัลที่ได้รับ ปี 2554 มิสทีนไทยแลนด์ 2011 รางวัลชนะเลิศ ปี 2561 รางวัล Thailand Fever Award 2017 สาขาดาวรุ่งหญิงฟีเวอร์แห่งปี ปี 2562 Cat Award 2019 สาขาสาวปังแห่งปี รางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 4 สาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม รางวัลซูมดารา New Year Award 2019 สาขารางวัลดาวรุ่งหญิงหน้าซูมแห่งปี ปี 2563 รางวัล Cat Award 2020 สาขาสาวปังแห่งปี 2020 รางวัลมายามหาชนอวอร์ด 2020 สาขาดาราหญิงมาแรง